สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพาทุกคนมาดูบ้านขายนะคะ ซึ่งเป็นบ้านขายแบบโมเดิร์นนะคะ เป็นบ้านขายที่อยู่ตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ บ้านขายหลังเนี้ยจะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ เป็น private pool ค่ะ อยู่ใกล้กับสนามบินใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติลานนาด้วยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะทำมาดีมากๆเลยมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะพอเราเข้ามาเนี่ยประตูนี้นะคะเขาจะรองรับ ติดตั้งระบบ ไฟฟ้านะคะแล้วก็จะปูพื้นนะคะ กระเบื้องอย่างนี้สวยงามลานจอดรถแบบมุงหลังคานะคะ จะสามารถจอดรถได้ประมาณ 1 คันนะคะ แล้วก็จะมีประตูค่ะ เข้าบ้านด้านข้างของลานจอดรถด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูฝั่งหน้าบ้านกันดีกว่านะคะ ฝั่งหน้าบ้านเนี่ยเราก็จะเป็นสระว่ายน้ำซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยเขาก็จะมีกำแพงกั้น ซึ่งก็มีความเป็นส่วนตัวอยู่พอสมควรนะคะ ส่วนสระว่ายน้ำจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ8 คูณ 4 เมตร แล้วก็เป็นใช้ระบบเกลือด้วยนะคะ ตรงด้านฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ค่ะสำหรับ วาง เตียงอาบแดดหรือว่าเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวบ้านกันนะคะ ข้างในบ้านเนี่ยเราจะใช้เป็น ประตูกระจกเลื่อนค่ะ ซึ่งเป็นกระจกสีชากัน UV นะคะพอเข้ามาเนี่ยตัวพื้นของบ้านจะใช้พื้นกระเบื้องลายไม้นะคะ โซนนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหาร แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนของ built-in ค่ะของห้องครัว ซึ่งตอนนี้บ้านก็ประมาณ 98% ละที่ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เหลือแต่ใส่ ฝาบางฝาอะไรเงี้ยค่ะ ประตูบางประตู ตู้เย็นมาพร้อมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นเตา2เตาเป็นระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีที่ดูดควันให้เรียบร้อยค่ะตรงนี้จะเป็นไอแลนด์เขาก็มีลิ้นชักอะไรให้พร้อมหมดเลยนะคะ มีไมโครเวฟกับเตาอบให้ด้วยค่ะ ตรงโซนฝั่งนี้นะคะ ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องซักล้างค่ะ ก็จะมี เครื่องซักผ้าที่แถมให้แล้วก็เดินระบบไว้หมดเรียบร้อยละ แล้วก็โซนนี้จะเป็นห้องน้ำรับรองแขกค่ะ สไตล์ก็จะสไตล์ โมเดิร์นนะคะ สวยค่ะ เขาจะแบ่งพื้นที่ใช้สอยเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านของห้องเครื่องค่ะ หรือว่าหม้อต้มน้ำค่ะ ที่ใช้สำหรับ ห้องน้ำต่างๆนะคะ มาฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ ก็จะ built-in ของตัวเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด แล้วก็มีทีวีให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแพลจะพาทุกคนขึ้นไปชั้น 2 นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นชั้น 2 ของที่บ้านนะคะ ทุกคนแล้วก็บ้านนี้นะคะ เขาสร้างมาด้วยอิฐมอญแดง double wall ด้วยนะคะทำให้บ้านไม่ร้อนค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ห้องนอนที่ 1 กันเลยนะคะ ชั้นบนเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนแรกที่จะเป็นห้องนอนขนาดเล็กนะคะ ห้องนี้เนี่ยตัวระเบียงนะคะ เราสามารถเปิดออกไปแล้วเราก็จะได้รับกับชมกับวิวของสระว่ายน้ำค่ะ และที่สำคัญเราก็จะเห็นวิวของภูเขาด้วยนะคะ ไปค่ะ ตัวของตู้เสื้อผ้านะคะ เขาก็จะ built-in ให้เรียบร้อยค่ะ ทุกห้องจะมีเครื่องปรับอากาศให้นะคะ ห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องแบบแนวของเด็กค่ะ เป็น Kids Room ก็จะ มีระเบียง ซึ่งระเบียงของห้องนี้เนี่ยสามารถทะลุไปจนถึงห้อง Master Bedroom ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ทุกคนดูจาก ห้อง Master Bedroom ห้องใหญ่นะคะ โซนตรงนี้ค่ะจะเป็นห้องน้ำของชั้น 2 ที่จะเป็น sharing bathroom นะคะ ก็จะมี rain shower ให้ซึ่งเป็นรูปแบบของสไตล์โมเดิร์นนะคะ ตกแต่งสวยงามเข้ากับสไตล์ของบ้าน แล้วที่สำคัญเขาก็กั้นฉากไว้แบ่งแยกระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะทุกคน Master Bedroom เนี่ยเขาจะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว โซนของอาบน้ำเนี่ยเขาจะกั้นไว้เป็น ห้องแยกไว้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนอนเนี่ยตรงนี้จะเป็นเตียง king size ค่ะ แล้วก็ ตู้เสื้อผ้าเขาก็จะ built in ไว้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นระเบียงที่ทะลุไปห้องเล็กของห้องกลางได้ ซึ่งเป็นห้องเด็กนะคะ นี่ค่ะ บริเวณของระเบียงข้างนอกบ้าน ซึ่งระเบียงข้างนอกบ้านเนี่ยเรามีตัวม่านจะที่ทำจากไม้นะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยพื้นที่ทั้งหมด 77 ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอย 177 ตารางเมตรนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เป็นบ้านที่มีคุณภาพดีมากๆเลย แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะคะ ราคาขายเนี่ยอยู่ที่ 7,590,000 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเรามาได้ที่ 66 property ค่ะ วันนี้แพรลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ